ครับวันนี้นะครับเราพบกับช่อง Tan Adventure เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่โรงแรมวานานาวานะครับ นี่เลย แล้วเราก็จะมาทำช่วงใหม่ก็คือ ลองกินของใหม่นะครับโอ้ยอย่าเปิดตูดพี่ โอเคนะครับ เราก็จะมากิน อันนี้ชื่อว่าอะไรโอ้ย
พี่
นี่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 เขาให้ดูนี่วานานาวาเป็นไง
พี่เก็บพี่เก็บ ดูที่พรุ่งนี้เราไปที่นี่ลูก
เขามีคลิปให้ดู
โอเคนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นมาแล้วไปสวนน้ำกันนี่เลยแบบนี้เลย ว้าว
โอเคนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาช่วงลองกินของใหม่ ครับเดี๋ยวมาลองกินอันนี้ชื่อว่าอะไรนะแม่
เคบับ
เคบับนะคะเราก็จะมาลองกินเคบับนะคะ แล้ว เราจะมาลองกินกับพ่อกับแม่นะครับ ทุกคนเคยเห็นหน้าพ่อกับแม่ยัง
เห็นแล้วเห็นจนเบื่อแล้ว
อ๋อ ยังไม่เคยเห็นเลย
เห็นจนเบื่อแล้วจ้า
ในในช่อง Tan Adventure
ร้อนเลยไหมเห็นยังเมื่อกี้แม่โผล่หน้าไป
เห็นแล้ว
ร้อนเลย
นี่นะครับ โอเคขอเอาของมาวางก่อนนี่ นี่นะแม่
นี่นะ
น้องคุณโอเคนะครับ
อืม
คราวนี้เราก็จะมากินเอ้ยไอ้น้องยาก่อนได้ไหม
น้องจะกินนมเหรอ
ฉันจะ
ก็พี่ท่านก็พับไอ้นี่ได้นี่ครับ
อันนี้
เออ
เอา
วางไม่ถูก
ไหนน้ำเย็น
ในตู้
โอเคนะครับ มาลองกินกัน
เย็นในตู้ ทำไมไม่เย็น
ตู้มันไม่เย็นเหรอ ใส่ตั้งนานแล้วนี่ หืม
ไม่เย็นมันอยู่ที่ต่ำ
นี่นะครับก็จะเป็นเคบับแบบ เวอร์ชันสะท้อนแสงนะ
ไม่เย็นเหรอ
กินเลยเฮ้ย ต้องแกะนี้ออกก่อนนะครับ โอ้
วิธีกินเขาแกะแค่ตรงนี้เองพี่ท่าน
เออ
เขาแกะขึ้นมาเพื่อให้กัดได้ ถ้าลูกแกะอย่างนี้ทั้งหมดมันก็จะกระจายแล้วเละ
เออ
แกะอันใหม่อ่ะ เขาแกะทีฟลอยเนี่ยเขาจะพับมาให้เห็นไหมครับ
โอ้ครับ นี่นะครับหน้าพ่อ นี่
เขาจะแกะทีละส่วนนะตรงนี้
นะครับ
อ่ะ พี่ต้นแกะแล้วแกะ
นี่ แม่เห็นหน้าแม่ด้วยมากิน
อ่ะ เห็นแล้วแม่
นี่นี่แกะนี่
ไม่มากินด้วยให้เห็นด้วย
นี่ไง กินแล้ว
ให้กินให้เห็นด้วย นี่นะครับเคบับแล้วแกะช่วยแกะหน่อย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน
นี่เหมือนกันเหมือนเดิม
น้องกินด้วยเหรอ
ก็คือแกะอย่างนี้ มีชีสเห็นไหม
กินด้วยไหม
พี่ท่านเปิดผิดฝั่งหรือถูกฝั่งเพราะมันจะมีชีสด้วยนะ มีชีสจะอยู่ด้านบนไง เนี่ย
โอเค นี่นะคือเคบับนะครับ โอ้โห ดูดิ ชีสเยิ้มๆเลยครับ
เป็นแบบเนื้อ
เนื้อนะครับ นี่ ลองกินดู
ใส่ชีสเพิ่มชีสเลย
เนื้อนี่แต่นี่น้ำซุปจู้
อืม อืมนะ
กินเลยค่ะ
ไปก่อนเปิดก่อน
เรื่องขยะ
เปิดเปิด
อร่อยดีนะรู้สึก ฟินดีนะนี่
อืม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  นุ่มโกับการหยิบ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Tan Adventure ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
บาย
สวัสดีครับ